ข่าวลือว่าน้ำจะท่วม เทศสอนโดยพระอาจารย์เล็ก วัดท่าขนุน พระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรี ระยะไม่นานที่ผ่านมา มีข่าวลือว่าน้ำจะท่วม คนจะตายกันครึ่งค่อนประเทศ ทำให้คนกลัวกันใหญ่ ฉะนั้น ผู้ใดที่ฟังแล้วก็อยากให้มีสติสัมปชัญญะกันด้วย ถ้าจะแย่อย่างนั้นจริง จะมากหรือน้อยขนาดไหนก็ตาม คนที่อยู่ใกล้ชิดต้องได้ยินจากหลวงพ่อท่านเอง เรื่องของน้ำท่วมอย่างไร ก็ต้องท่วมอยู่แล้วไม่ต้องกังวล เราลองมาคิดดูว่าในสมัยที่เทคโนโลยี เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างพร้อมขนาดนั้น ถ้าเราเป็นรัฐบาล เราจะปล่อยให้ราษฎรตายขนาดนั้นเลยหรือ ฉะนั้นในเรื่องของการถือมงคลตึงข่าว ถ้าหากว่าเรายังเชื่อถือและแตกตื่น ก็แสดงว่าเราไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย บุคคลที่ไม่มั่นคงในพระรัตนตรัย โอกาสที่เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าก็ยาก จึงกล่าวได้เต็มปาก ว่าถ้าเป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป จะไม่ถือมงคลตึงข่าวอีกแล้ว ไม่ว่าใครจะว่าอะไรดีแค่ไหน เราดีด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องตะเกียกตะกายไปจนถึงที่ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วหลักธรรมทุกอย่างก็อยู่ที่เราปฏิบัติเอง ใครทำใครได้ ทำแทนกันไม่ได้ การศึกษาหลักธรรมเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเรียนมากไปก็เสียเวลา จับหลักอันใดอันหนึ่งได้ ก็แล้วรีบตะเกียกตะกายทำให้สำเร็จ เมื่อสำเร็จแล้ว หากยังมีปิติน่าภูมิใจอยู่ เราก็ค่อยทำอย่างอื่นต่อไป ไม่ใช่ตีอวนจะเอาปลาทั้งทะเล ถ้าตีอวนจะเอาปลาทั้งทะเล โอกาสที่จะได้ก็ยากนัก เพราะหนักเกินกำลัง ต่อให้สมัยนี้มีเครื่องมือดีๆ แบบพวกเรือประมงระดับโลก แต่ถ้าไปเอาปลาทั้งทะเล เครื่องที่จะหักจะพังเสียหมด ดังนั้นตอบได้เลยว่า ถ้าเราจับจุดใดจุดหนึ่ง ในศีลสมาธิปัญญาที่ชอบใจได้ ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำจนเกิดผล แล้วหลังจากนั้น ถ้ายังมีอารมณ์จะทำต่อ ค่อยขยับไปที่อื่น ว่าเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ถ้าเราทำเป็นกองเดียวจริงๆ ก็จบ หัวข้อเดียวจบเลย ถ้าจบแล้วยังไม่หายคัน ก็เชิญทำอย่างอื่นต่อ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอริยะเจ้า ท่านหายคันตั้งแต่ยังไม่ทันจะจบ เรียนรู้ไว้ดี แต่ถ้าหากความรู้ท่วมหัวแล้วเอาตัวไม่รอด บางทีจะโดนคนอื่นเขาเยาะเย้ยเอาเสียด้วย ที่เขาบอกว่ารู้มากยากนานนั่นก็ดี นี่ก็น่าปฏิบัติ ว่าแล้วก็เล่นไปเรื่อย ไม่จบสักที ก็เลยไปลงตรง รู้น้อยพลอยรำคาญ ความรู้ไม่พอใช้งาน เอาแค่รู้พอดีพอดี ถ้าหากว่ารู้พอดี ทำพอดี ทุกอย่างก็เกิดผลเร็ว และมาวันนี้ หลวงพ่อได้เตือนเรื่องสงครามและภัยธรรมชาติ อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเตือนคือภัยธรรมชาติ รุนแรงขึ้นทุกวัน ขอให้มีการเตรียมพร้อม รับน้ำท่วม น้ำแล้งเอาไว้ด้วย เพราะว่าอากาศวิปริตผิดเพี้ยน ท่วมในเวลาที่ไม่ควรท่วม แล้งในเวลาที่ไม่ควรแล้ง แล้วขณะเดียวกัน ต่างประเทศก็จ้องที่จะทำสงครามกัน โดยเฉพาะในส่วนของสหรัฐอเมริกา ที่ไม่อยากจีน ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าโลกแทนตนเอง แต่ว่าทำอย่างไรก็กันจีนไม่อยู่ ดังนั้นมีวิธีเดียว นั่นก็คือก่อสงคราม ซึ่งตรงนี้หลวงพ่อก็ค่อนข้างจะกังวล เหตุที่กังวลเพราะถ้าสงครามเกิด บ้านเราก็จะมีผลกระทบ เนื่องจากว่าสงครามครั้งนี้มีการใช้นิวเคลียร์กันด้วย และผลกระทบที่เกิดขึ้น เนื่องจากว่าอากาศด้านประเทศจีนอาจจะไหลลงมาทางบ้านเรา ฉะนั้น ส่วนนี้ถึงเวลาก็คงจะต้องมีการกราบขอบารมีพระ ขอพรหมขอเทวดา ขอครูบาอาจารย์ท่านช่วย จะอนุเคราะห์สงเคราะห์ได้เท่าใด ก็แล้วแต่ท่านจะเมตตา ก็ยังเมตตา ให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บนะทุกคน เชื้อโรคเขาเรียกกันว่ามันระบาด บางทีเราไม่เห็นหรอกนะ เชื้อโรคเขาเรียกว่ามันระบาด บางทีเราก็ไม่เห็น แต่ว่ามันเป็นเวลาที่เขาแพร่เชื้อให้มันระบาด เพื่อให้คนทุศีลทั้งหลายเนี่ย พากันเดือดร้อน ถ้าเธอไม่มั่นใจ ในโรคภัยไข้เจ็บของเธอ เธอก็ตื่นใหม่ๆ ก็อาราธนาพระกันก่อน ขอบารมีพระพุทธเจ้า ถ้ามีของเป็นมงคลที่ติดตัวเธอ ที่เป็นพระห้อยคอเธออะไรก็ตาม จะเป็นของใครก็ตามแต่ เราก็นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ช่วยกันปกป้องรักษาคุ้มครอง พยันอันตรายโรคภัยไข้เจ็บ อย่าให้เข้าถึงเรา ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตามแต่ โรคจะมาจากอากาศ จะมาจากทางน้ำ จะมาจากทางไหนก็ตามแต่ อย่าให้ถึงตัว เหมือนมีกรอบป้องกันไว้ ทำเอาไว้ เพราะว่าท่านที่เขามีหน้าที่ เอาเชื้อโรคมาให้ถึงกับคนเนี่ย ท่านก็ต้องทำหน้าที่ของท่าน เพราะเป็นไปตามเกณฑ์ มันเป็นเกณฑ์ของเวลา คนจะต้องเป็นโรค เพราะว่ากรรม ที่เขาทำของเขากันมา มีปาณาติบาต คนสมัยนี้ มีปาณาติบาตกันแบบไม่มีจิตใจเมตตา ต่อสัตว์กันมาก คิดอยากก็ฆ่า ไม่เห็นแก่ความเดือดร้อน หรือว่าความน่าสงสาร เวทนา ที่เขาต้องเจ็บปวด ต้องพลัดพราก ที่สัตว์เหล่านั้นเขามีพ่อมีแม่ มีลูก เขาก็ต้องกลัวชีวิตเขาจะเป็นตายเหมือนกัน ถูกไหมล่ะ แต่คนสมัยนี้ไม่ค่อยสนใจ จะกินอะไรบางทีก็เป็นๆเห็นไหมล่ะ ทำเป็นๆสับเป็นๆไม่ต้องรอ เฉือนกันเป็นๆ กินกันอย่างหน้าตาเฉย เยอะมากมาย เขาเรียกกันว่ากรรม คนเหล่านี้มีจิตใจโหดร้าย แต่ตัวเองคิดว่าตัวเองไม่โหด แต่มันก็โหดร้ายเกินไป ก็เพราะว่าคนเรามีปาณาติบาต ย่ามใจ เขาเรียกกันว่าความเพลิน ชีวิตที่เขาคิดว่ามีเงินมีทอง คล่องตัว ถ้าเกิดภัยสงครามขึ้นมาแล้วก็ ก็จะรู้ตัวว่า ไอ้ความคล่องตัวที่เขาเคยคิดน่ะ มันจะเป็นยังไง จะดิ้นรนแบบไหน จะหาที่พึ่งตรงไหน เมื่อถึงเวลานั้นน่ะ เขาก็จะรู้สึกกันได้ แต่คนเราน่ะ มันยังไม่ถึงเวลาบีบคั้นเขาก็ปล่อยใจเพลิน ทำอะไรก็อยากทำ อยากด่า อยากว่า ก็ทำอย่างนี้ไม่มีกรอบ ไม่มีขอบเขตในการห้ามใจตัวเอง แม้การทำร้ายคนอื่นก็อยากทำ ก็ทำ เขาก็ไม่คำนึง อยากฆ่าก็ฆ่า มันถึงกาลเวลาที่กรรมมันหนักเกินไป เขาจึงต้องให้คนเหล่านี้ มีทุกขเวทนา จากภัยอันเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ อันดับแรกเอาซะก่อน ต่อมาก็สงคราม นำความเดือดร้อนตามมาภายหลัง คนมีศีลจึงรอด คนที่ไม่คิดเบียดเบียนแล้ว เราจะรอด แต่ถ้าเราจะมีศีล แล้วเราไม่มั่นใจในตัวเอง เท่าไหร่เราก็พึ่งพระ ขอพระทุกวัน เราก็ขอเผื่อในคนในครอบครัวเราก็ได้ ก็ขอให้กับ พ่อเราแม่เรา ลูกเราหลานของเราปลอดภัย ขอบารมีพระคุ้มครองรักษา เราก็ขอไปทุกๆวันทำไป ทำไปเถอะ อย่างน้อยมันก็เป็นการฝึกใจเราว่า เรายังมีจิตเมตตา ยังมีความกรุณาสงสาร ปรารถนาให้คนอื่นเขาเป็นสุข ไม่อยากให้เขาทุกข์เดือดร้อน เราไม่มีทางอื่นช่วยได้ก็ทำอย่างนี้เอา เราช่วยไม่ได้ก็ขอพระช่วย ของที่เขาติดเนื้อติดตัวเข้าไป เราก็อาราธนาแทนเขา ถ้าเรามีความเกี่ยวเนื่องกับเขา เราก็ทำได้ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีผล มันมีผล แต่ แต่ถ้าเธอมั่นใจว่าสิ่งของเธอนั้นดีแล้ว แน่วแน่ดีแล้วไม่ต้องกลัว ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิด เกิดก็ยอมรับ โรคภัยไข้เจ็บกันทุกคนนั่นแหละ แต่ไอ้โรคที่เขาเรียกกันว่า ระบาด ระบาดอย่างมันจะแก้ไขไม่ทันพอมันติดเชื้อ เข้าปอดขึ้นมาก็ไม่กี่วัน ก็ตาย มันมีกันมาแล้วนะ ไม่ใช่ไม่มี เพียงแต่เขาปิดปิดกันอยู่ ดูบรรยากาศสมัยช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงล่ะ มันมีแต่ไอ้กระแสที่เขาเรียกกันว่า มันพาสิ่งที่สกปรก มันล่องลอยมาจากอากาศ จากที่ไกลๆ มันไม่ได้มาจากแผ่นดินของเราที่เดียวหรอก มาจากที่อื่นๆจากแผ่นดินอื่น มันก็ลอยมา ลอยมา ความสกปรก ความที่เขาหมกมุ่น อยู่กับความไม่ดีไม่งาม มันก็ปลิวลอยมาในอากาศ จะบอกว่าพวกนี้น่ะ มันข้ามทวีปได้นะจะบอกให้ เธออย่าไปดูถูกว่าพวกนี้มันปลิวได้ไม่ไกล ไม่จริง มันไปไกลมาก มันตกน้ำตกท่าที่ไหนก็ได้ จะกินอะไรก็นึกไว้เสมอ ทำไว้ก่อน ถ้ามันไม่เกิดก็ดีไป แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมา เราก็ยังมีสิ่งที่คุ้มครอง คุ้มภัยตัวเราบ้าง คือว่าไม่เผลอสติ โอวาทหลวงพี่เล็ก เจ้าวาดวัดท่าขนุน ท่านเป็นลูกศิษย์โดยตรงของหลวงพ่อวัดท่าซุง และเป็นพระอภิญญา ท่านได้ให้คำโอวาท ว่าจะมีสงครามระหว่างอเมริกาและจีน โดยสงครามนี้ใหญ่ระดับโลก จะมีผลกระทบมาถึงประเทศไทย และพูดในๆกันว่า คนไทยก็จะตายเช่นกัน อธิบายเพิ่มเติม พระอาจารย์กล่าวว่า อีกไม่กี่วันจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนว่า สงครามใหญ่ระหว่างจีนกับสหรัฐ เกิดขึ้นช้าหรือว่าเร็ว ก็คือถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ชนะเลือกตั้ง สงครามเกิดเร็วแน่นอน เพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์เป็นคนคิดเร็วพูดเร็วแต่ไม่รอบคอบ ถ้าหากว่าโจไบเดนชนะก็ช้าลงหน่อย เพียงแต่ว่าให้พกวัตถุมงคลติดตัวเอาไว้ให้เคยชิน ถึงเวลาเกิดอะไรขึ้นจะได้ปลอดภัย สหรัฐอเมริกาตามจีนไม่ทันในเรื่องเทคโนโลยี แต่ด้วยอาวุธที่มีอยู่กับเทคโนโลยีเก่า ก็เพียงพอที่จะสร้างความบอบช้ำสาหัสให้กับจีนได้ โดยเฉพาะอาวุธนิวเคลียร์ พวกหัวรบนิวเคลียร์ ทางสหรัฐมีมากกว่าจีนเป็นหลายเท่าตัว สภาพของสองประเทศถ้าเปิดศึก จีนเสียเปรียบตั้งแต่แรก เหมือนสุภาพบุรุษทะเลาะกับอันธพาลข้างถนน เพราะว่าสหรัฐนี่ เพื่อรักษาฐานอำนาจตัวเอง มักทำอะไรไม่ค่อยจะคิด ความจริงพยายามจะปลุกปั่นยุยงให้เกิดสงครามตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง เพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงจากชาวบ้าน ว่าต้องเป็นประธานาธิบดีทรัมป์เท่านั้น จึงจะสมน้ำสมเนื้อในการต่อกรกับประเทศจีน แต่ว่าถึงจะไม่เกิดสงคราม เพราะว่าจีนอดกลั้นอดทนก็จริง แต่คนอเมริกันส่วนใหญ่ก็จะเลือกประธานาธิบดีทรัมป์ ถามว่าตอนนี้คะแนนนิยมของโจไบเดนนำอยู่ไม่ใช่หรือ ก็ต้องบอกว่าคะแนนนิยมของนำในรัฐที่ไม่ใช่คนผิวขาว เป็นการแบ่งแยกชัดเจน นิวยอร์กนี่ก็คนผิวดำเยอะ คะแนนนิยมโจไบเดนจะนำลอสแองเจลิส ผิวเหลืองเยอะมากโดยเฉพาะคนจีน คะแนนนิยมของโจไบเดนจะนำ แต่ว่ารัฐอื่นๆที่มีคนผิวขาว ถ้าตัดสินใจเลือก เขาก็จะตัดสินใจเลือกประธานาธิบดีทรัมป์ เขาถือว่ารักษาผลประโยชน์ของคนอเมริกัน เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาก็ใช้นโยบาย American First ฉะบาดะไปทั่วโลก คนอเมริกันผิวขาวส่วนใหญ่ยังติดภาพความเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาอยู่ ใครที่ทำตัวเป็นพี่เบิ้มให้เห็น ก็จะเกิดความนิยมขึ้นมาเอง พวกเราก็ได้แต่นั่งลุ้น แต่ก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากหรอก เพราะว่าจะช้าจะเร็วคู่นี้เขาก็ตีกันแน่ เพียงแต่ตีกันเร็วขึ้น หรือว่าตีกันช้าลงเท่านั้นเอง แต่ถ้าถามที่พระท่าน ท่านย่าบอก ข้างบนเขาเตรียมพร้อมกันตั้งแต่แรก เนื่องจากเวลาข้างบนกับข้างล่างต่างกัน ข้างบนขยับตัวนิดเดียว ข้างล่างผ่านไปเป็นปี ของพวกเราพระท่านก็บอกแล้ว พกวัตถุมงคลเอาไว้ ใครมีของหลวงพ่อวัดท่าสุงก็เลือกเอา สมเด็จองค์ปฐมสอง หรือสมเด็จคำข้าว สมเด็จหางหมาก ถ้าไม่มีก็พกสมเด็จองค์ปฐมเนื้อเขียวเหล็กไหลวัดท่าขนุน และอย่าลืม สวดอิติปิโสสวากขาโต สุปฏิปันโน สามท่องสามจบทุกวัน ขอให้คุ้มครองตัวเรา ทรัพย์สินสิ่งของของเรา ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงกฎของกรรมไม่พ้น ก็ยอมเสียของ เอาชีวิตรอดกันไว้ ก็ขออธิบายเพิ่มเติม จีนไม่ได้ติดกับประเทศเรา แต่มีรังสีมาถึงนี้แสดงว่า หนึ่ง ระเบิดลงประเทศใกล้เคียง เท่ากับสงครามครั้งนี้สเกลใหญ่มาก ประเด็นที่สองระเบิดลงจีน แต่ระเบิดแรงขนาดที่ละอองกระจายมาถึงไทย แล้วย้ำรอบที่สองว่า สงครามนี้จะเกิดในอีกไม่ช้า หรืออาจจะเกิดอีกสองเดือนข้างหน้า หรือสองปีข้างหน้านี้ก็เป็นได้